พรคุ้ยครัววันนี้นะครับ
ไม่ใช่ฟังครัวเออ
วันนี้คือฝีมือเชฟรันไม่รู้ทำเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับเออทำอะไรล่ะเชฟ นี่ทำอะไรนี่วันนี้นี่
ไอ้ กาบูตองกิมิน
ขาหมูต้มกีมินกับหน้านี่วัสดุถุดิบก่อน อย่างไรบ้างครับ
บอกเปิดคลิปมาไปถึงหนึกยังไงกันเลยวะนะ
ยังเคย
กาหัวกระเทียม
ปัด
กาหัวหอมหัวเทียมกีมิน
กีมิน
ใบกรูด
พริกไทย
อ่าอันนี้คือเครื่องปรุงนะ
ก็ว่าใหญ่กันว่า
ขาหมูที่เตรียมไว้หั่นเป็นชิ้นพอคำ ขั้นตอนแรกเลยก็คือไปซื้อหม้อในนัดก่อนนะครับ พอได้หม้อมาแล้วทีนี้เอามาถึงใส่น้ำ พอใส่น้ำเนี่ยถึงไอ้อันน้ำตาลปี๊บหรือว่าไอ้ที่เป็นก้อนๆซุปก้อนก็ไม่รู้นะอยู่ในเลย อ่าไอ้อันถูกต้องเพราะว่าถ้าตั้มเนี่ยถึงต้องเป็นโค้งไปนี่อันนี้เคยกับนี่
เคยมัน
เอ้ยเห็นโค้งไป
หน้าหนาวตะคำ
อันนี้เป็นโค้ง
กิน
นี่พอไรเคยไรหอมไรทะเลกับงากาหมูกับนะไกลดุบดิบจังนี่แย่งก็ไม่ในวังนี่
เฮ้ เออเอาพัดลมมาเปิดดิ
อ่านะครับ
นั่น
เล่เล่เล่
เอออะไรเอานะ
ที่ดำเนี่ย
อืม นี่เรามาต่อเมนูที่สองนะครับแต่เดี๋ยวคือจ้วงเอาในนี้เลย เมนูที่สองไอ้ไหนเมนูที่สองอ่ะ
ปลาราดซอสเต้าหู้ทรงเครื่อง
ปลาราดซอสเต้าหู้ทรงเครื่องตามไปดอมกัน นี่ก่อนที่จะมาเป็นเมนูคุ้ยครัววันนี้นะครับผมนี่คือเราต้องจัดการ อ่อยเนื้อก่อน
ตั้งปักใจอ่ะจริงๆมันมาแจ๊ก ไม่ใช่เวลาที่เดี๋ยวว่า
มาเมื่อกี้คลาดไอ้เปลือกแกมันก่อนนั่น
ได้เฟ่ด้วย
เอาตักไอ้
เอาเพียกดิ
เอกตักเลย
เออเอาตา สามสองเอา ได้แล้วอ่ะโอ้ปเติบอยู่
เอาใช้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 
ใส่ในกระยังใส่ในกระยังลูกพี่ อ่าได้ฮะ
ทีเดียวเลยหมดทีเดียวเลย
เออ
พวกวงไว้เลยจ้ะ
วุบ อ่ารอบรองเรียบร้อยแล้วครับปอนแรก ปอนแรกรอบรองปอนแรก
ไอ้นู่นน้ำตาลมันทุกตังเลยเลยมั้ย
เดี๋ยวมันนั่นก่อนมันดูเดี๋ยวมันดูเดี๋ยว มันดูเดี๋ยว
ถ้าดีทุ่งว่าด่าดู
วับทีก่อน
ได้อยากตั้งวันนี้ก่อนกัน
วัม เรียบร้อยปอนแรกครับผม
ได้
เอาเลยครับลูกพี่ ก็คือของที่สะสมมานะครับนะตักสะสมมาเลยตอนนี้กำลังสาวกระชัง
ตามไปแล้วถึงกระจายกับกี่ตัวได้เลย
เรียบร้อย ฮะมือมากตวง
คือจ้างอยู่ผมจับไม่ได้เลย
อ๋อกูตกใจไวเอเอห้าเจ็ดตัวเลย
อ่าระวังโดดระวังโดด
แต่ว่าที่ตักไว้
โอ้กอกก็ยังกอกก็ยัง
อ่ายังกบกันเบอร์
เอาตัวนี้เดี๋ยวรองเลยเจ๊
เอ้ยถ้าไม่อยากเล่นอ่ะถ้าอยู่ลาดมาลีดู
โอปชนมีกัน
โอ้เลยตัวกับ
โอ้กบตัวเติบอยู่กบเออ
ไหน
งูยังกันเนาะ
หาที่ใส่เลย
โค้ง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 ไหมโค้งใหญ่
อ่าได้แล้วพี่น้องเอ้
อันโคมดำเลยนะ
ย
อันโคมใหญ่นะ เทลงเทลงเลย
ตะกามันนี่วะ
เออตะกร้าก็ งานในตัวเย็น
อืม
ลูกไม่สนใจแต่คิดว่าว่าจำน้ำเป็นประมาณ
หลังจากทำปลาเสร็จแล้วมันซาวเกลือเพื่อลดการติดกระทะหลังจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้เดือด เอาให้น้ำมันมากๆเพราะมันจะได้ไม่ติดกระทะ วิธีการวิธีการ
เดี๋ยวเดี๋ยว การที่เราน้ำมัน พร้อมที่จะทอดเลยไหม
อ่านี่คือวิธีการติดน้ำมันนะครับนะ
หยิบหยิบหยิบเกลือผงยี่สิบห้าเม็ด
อ่านับนับนับก่อนนับเกลือยี่สิบห้าเมตร
โอเค
อ่าดังจีเลยดังจีเลยผ่าน เอาเวลาเอาลงนะครับเอาวัดอ่า ไอ้ที่ห้านี่คือจุดได้เสื้อ โอ้
ทุดเพ่ทุดเพ่เนี่ย
วันนี้นั่งด้วยนะ
โดนเลย
เสียวเลยมันเสียวมันเสียว มันเสียวอ่ะ
รู้ป่ะใส่ถู ตารัว
อ่าเร็วเว้ย
ถึงมันลงในในก้อย
หนึ่งมันลงไหนก้อย
นั่นเองนะมันเรียกจากนี้นี่
อันเร็วเว้ยขึ้นดีจังนะครับนะ
กับปีไหมอะไรควัดเอาตารูเลย
คือวิธีการก็คือว่า ทอดกับถาแตกกันถาแตกอยู่ ปลานูทอดอยู่มันนู่นนะ นี่เรามาเลยขาหมูที่เราตุ้นนะครับนะ
อันนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเริ่มเปื่อยเลยเริ่มเปื่อยเลย
หกสิบเปอร์เซ็นต์
นี่เทคนิคทำให้ขาหมูเปื่อยดีนะครับนะเอาเบียร์ใส่ลงไปเต็มแก้ว อ่า นี่ลดอุณหภูมิ นี่ปลาเด็ดเด็ดมันเลยครับนะเด็ดมันถึงเตรียมน้ำซอสลาเดี๋ยว เอ่อควิดเครื่องเคียงลงไปเลยนะครับนะ
ยาเลยวะ
หัวผักกาด
อ่าประกาศ
หัวหอมย้อย ขมิ้น
นายกคนบอกผมเลยว่า
ถึงนี้
ดูทางผ่าน
ปลาทอดกระเทียมเลย นี่คือเทคนิคการเดียวไม่ให้มิ้นเคี้ยวนะครับนะ ก็คือเอาต้มม่วงมาถึงยางเลยก่อนนะครับ ยางควายให้พอรำรำหอมหอมทีนี้ก็รูด ใส่ลงในต้มตีนหมู
เดี๋ยวก่อนเซ็ตเดินน้ำมาแล้วผม
อ่าเห็นไหมครับนี่คือมันมันมิ้นเคี้ยวนะถ้าบอกใส่ไปฟังคนนะ อ่าได้ละอืม นี่เทคนิคนะครับนี่หอมเลยหอมเลยไม่รู้คือที่หอมนี่ปลาทอดนะ นี่คือไรส้มม่วงเดี๋ยวย่างก้อยเลยครับนะ
นี่มันไปรถรถรถซี่อ่ะ รถซี่ไปนะ
ลำเลียง
นี่หนูหนูไม่เป็นสปอนเซอร์ที่ไม่ไม่เห็น ไอ้นี่ได้ละเจ็บ
อันนี้ไปหลักเข้า
หลกปลาหลกปลาขาว
ถอดไปกรอบ
อ่าตอด
ไม่มันตอบกีมิน
จุบ แรงตอดกรอบ
ดูตอบดู
มาถึงว่าไอ้เท้าไอ้ตอบกีมินว่ะ
มาทีมกีมินใช้กันตัวเดียว
อะไรแต่เจ๊แต่ว่าถ้าได้กีมินน้อยๆนะร้อยเดี๋ยว
เรียกลุยกิน
เออ
อ่านี่ปลาขาวนะครับตอด จุกแป้งจุกกีมิน ถึงตาลูพอดีเลย มันย่อยลงในกล้วยเลย
อะไรกินไม่ไม่ได้เปลือก
ครับ นี่ตานี้ก็คือเป็นมะกาอุมากาเสนะหรือมากาชิปเทเบิล ตานี้ทำอยู่ล่างทำตานี้ปั๊บยกไปเริ่มตาโน
เอามาเลย
เขาเรียกอะไรไปแล้วชิปเทเบิลแต่ว่าทำมาถึงให้เขากินปลังปนนะ อ่า นี่แหละแต่มันเปื่อยครับเราคุณเอ้ยอย่างนี้ภาษานี่โตว่าทำน้ำจุ่มก็ว่าโตยอ่าโตก็น้ำลายย่อยกันว่ะ อืม มาเป็นน้องนะแต่ติดนังน้อยๆด่าละเลยลุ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 ยเปื่อยดีไหมอาจารย์ แล้วมันลุดดูอย่างนะ อืม เงียบงำงำเลยดิอาจารย์ เล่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 อาจารย์ตักเดี๋ยวถึงแง่อ่ะดูนี่แต่กากีมาอาจารย์นะ
กากีไอ้ตรงนี้ที่ว่าเล็บมันเนี่ยนะ
อ่าดูดิรุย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 มานี่
อืมได้แต่
นี่แต่เออ
อืม
ไอ้ยะมันแดงดึงแดงดึงอาจารย์นะงวม หรือบางอย่าง
ไม่ปักใหญ่วันเลย
ไอ้ยะดุนดุนดุนตรงนี้นะ
ดุนกับดิน
ดุนเลยกะกลืน
เปื่อยเลย
อ่ะสดสดสดไอ้นู้ตามมั้งไอ้นู้ไหวนู้ไหวนู้ อยากแค่อาจารย์อยากแค่
นี่จอดนี้ก่อน
ไอ้ยานี่อาจารย์มันเปื่อยร้อยกันวะ อืม
ไอ้นี่ใช่ไหม
อ่าน่าจะน่าน่ามาตามอาจารย์น้ำผลไม้ ไม่ใช่ลูกเขากันจ้ะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ถือไปเนี่ย
อ่าเขาถือปนันเขาเจยเขากลางตาเจยเจยเจยถึงขนาดนั้นอ่า
นี่
อ่าแล้วเจยเจยเขาเจยเขาเจยเขา อืมบาด
ปวดตามปัญหาเลี่ย
เอออย่าอย่าแก้เดี๋ยวเม็ดเนี่ย
นี่ตามที่ทิพหมึกเลยนี่ไหม
อืม
ด็อกเตอร์ว่ามีรังเลยเหมือน
ที่บู๊นะ ที่ไหวเรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนติ้งดิดไปเนี่ย
อ่าต้องเด็ดกันต้องเด็ดกันนะต้องเด็ดต้องเด็ดกันไม่ไม่บ้าน นี่นี่นี่ต้องเด็ดกันนะนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาได้ยับ
อ่าเจยเจยก็ได้ลูกขี้นะยัน อ่า อ่ะ
อ่าได้ได้ได้ กลัวในลินก่อนนะ
อ่าดมอมกลัวกลืนนะอ่า ไอเวลาอันเป็นมงคลเรื่องเลยครับผม
อีมีตัวเป็นการร่วมตัวกงเหมือนกันนะ
อะไรที่ ไอ้ยะ
เอ๊ะ
พักเตะตาเนี่ยอาจารย์
เอาวะ
มู่ตามมาแล้วกง
มันวัวเต่า
อือหือ
อืม เนี่ยอะไรเนี่ย
ไหล นี่เมนูอะไรล่ะเชฟ
ปลาทอดราดซอสเต้าหู้
อ่าปลาตอดราดซอสเต้าหู้ทรงเครื่องคือแรงไงๆว่ายังดังเต้าหู้กัน อ่ายังก็เยอะมากโอยและหมูรับกัน
ที่แดดอยู่ตรงนี้
อ่าที่ไอ้ไรไอ้ไร
พักสามสี
อ๋ออ๋อผักสามสีนี่ไม่ไม่เป็นสปอนเซอร์ที่ปิดยี่ห้อไว้ก่อน
กวนมีถึงไหม
อ่าไม่ไม่ถึงที่ คือใช้เฮ็ดเองก่อนครับนะ
เป็นอะไรนะ
เฮ็ดเอง
โอ้มี
อะไรอะไรคุณชาคริต เออเชฟกำลังจะเรียงเต้าหู้นะ นี่ตอนนี้เหน็บเต้าหู้ไว้ที่ริมตัวปลานะครับนะ
เน็บเหรอวะ
เหน็บครับ เหน็บทำไมอ่ะคุณชาคริต เออนะครับนี่เป็นการตกแต่งนะครับแล้วก็เอาหมูสับที่เรารวนรวนไว้แล้วมาหุม เดี๋ยวเรามาหุมปลาใช่ไหมครับ
ครับ
เออคุณชาคริตเอาเครื่องที่เรารวนไว้แล้วมาหุมปลานะครับผม
มีมีนะ
นี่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 รามสีนะครับปักรามสีรามสี
อ่า กดมีมี
เนี่ยกุศนาก็เราก็ไม่ได้กุศนาสิ อ่านี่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 เชฟตูนะครับเชฟตูไอ้ลิกดิลิกดิลิกดิตัว อ่า ไหน ไหน ไหน
โอ้ยไม่ตั้งตา
วางวางหลังมือนะเชฟ อ่านี่ที่เด็ดนะครับที่เด็ดเลยก็คือน้ำราด ใช้แป้งข้าวโพด
นะ
อ่าครับหน้าดุบดิบดุบดิบดุบดิบ
ลงเปล่าก็ได้ไหม ลงเปล่า
นี่ไม่ใช่เม่นลักนะนี่นะนี่น้ำราดตรงนะครับนะ
ใส่ปั๊บห้ามทิ้งไว้นั่น
อ่า ไอ้บอกว่าเหนียวเหนียวนี่นะ
นะเลย
อยากลงเปล่าสามตัวเลย เจดีตัวเจบาสองตัวเจบาต้องมันขึ้นไปนอน ไอ้ยา
นี่เอาเอาหมูหอมปลาเลยครับนะ
อืมเนี่ยนะเหมือนร้านอาหารเลยนะ เหมือนภัตตาคารเลยนะ ภัตตาคารก็ไม่ได้กินนะนี่ ปลาราดเต้าหู้ทรงเครื่อง
อืม
เอายกไป
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวได้ นี่ที่โรยโรยหอมเจียวกับนะ
อืม
มุ่งมันงูเดี๋ยวนะ
อืมอืมอืม
มุ่งมันเมียงูเดี๋ยวนะ
อ่า
อืม
เด็ด
น่าเสร็จครับ เอาครับอ่าตอนนี้เด็กเสิร์ฟก็ยกไปเสิร์ฟแล้วนะครับนะ
นี่ทุกไปตรงที่สองเดียว
เออเด็กเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ อ่านะครับนี่เมนูครับไปเดี๋ยวตามที่เมนูเลยนะ เนี่ยอีกเมนูละนะนี่ทอดไปต้มโครง
ต้มโครง
คือถ้ามันเป็นชิ้นบางๆนะครับบางๆ
อ่า ตัวการทำไปบางนี่เวลาถอดกรอบกรอบเสร็จเราจะไปต้ม ต้มเสร็จใช้เวลา ต้มอีกสักประมาณแป๊บนึง
แต่ว่ามันไม่เปื่อยมากนะนะ
อ่า
มันจะทำให้เนื้อไม่ไม่เปื่อย
ฟังฟัง ฟังพอ
นี่เราตัดมาถึงตอนจบเลยนะครับนะตอนนั้นเสร็จปลาได้เรียบร้อยแล้วต้มโครงยังไงมาเก็บเครื่องปรุง
เบียร์ขวดนึง
อ่าเบียร์ขวดหนึ่ง คือแต่ไอ้ขวดนึงนี่ก็กินนะแม่นมันทำไม่ได้
อ่ามะขามเปียก น้ำมะขามเปียก
อ่า
พริกเองกระเทียม
อ่า
ไก่
อืม
หอมแดงหอมใหญ่
อ่า
เดี๋ยวดู ค่ะ
อ่ารู้กวนกวนขึ้นเลยดิกวนขึ้นเลยดิ ไอ้ยาพี่น้องเออพี่น้อง นี่เดี๋ยวได้นี่ก็เมาเลยพี่น้อง
โยโย่ไป
ยอมยอมยอม นี่ก็เสร็จเรื่องแล้วก็ควักกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
ลาตาเลยเหรอ
เวลาเรายังคลิปใหม่ๆเราจะได้ลงลานะตอนนี้ลิ้นเลี้ยวมาแล้วครับผมไปแล้วสวัสดีครับ